แค่เธอหันมา ตอนหนึ่ง ความลับของความรัก ฉันชื่อพลอย คนธรรมดาคนหนึ่งในโรงเรียนหญิงล้วนแห่งนี้ ที่ไม่โดดเด่น ไม่เก่งกีฬา ไม่ได้เป็นหัวหน้าห้อง หรือคนที่ใครจะจำได้ง่ายๆ แต่ฉันมีความลับ ความลับที่ชื่อว่า มีน เธอคนนั้นเป็นเพื่อนร่วมชั้นของฉันเอง ผมสั้นตัดตรง ใบหน้าจืดๆ แต่พอเวลายิ้มแล้ว เหมือนโลกจะหยุดหมุน ฉันจำได้ว่าครั้งแรกที่คุยกับเธอ ก็เพราะยืมปากกา แล้วหลังจากนั้นฉันก็อยากยืมใจเธอบ้าง ถึงแม้จะยังไม่กล้าเอ่ยปาก เช้าวันนี้ฉันรีบวิ่งสุดชีวิต เพราะตื่นสาย อีกแล้ว แน่นอนว่าคืนก่อนฉันแอบอ่านนิยาย Yuri เรื่องใหม่จนตีสอง มันเหมือนกับเปิดหน้าต่างให้ฉันกล้าฝันอะไรบางอย่างมากขึ้น มีน มีน รอด้วย เธอหยุดเดิน หันมามองฉันพร้อมรอยยิ้มที่คุ้นเคย พลอย ตื่นสายอีกแล้วเหรอ ก็เมื่อคืนอ่านนิยาย Yuri เรื่องใหม่ไง ฟินจนเผลออ่านถึงตีสองเลย ฉันตอบพร้อมหัวเราะเขิน แต่ในใจกลับเต้นไม่เป็นจังหวะ ความคิดมันวิ่งพล่าน ฉันอยากบอกเธอจะแย่แล้ว แต่ตัวจริงไม่เคยกล้าสารภาพรักใครสักที มีนพูดพลางมองหน้าฉัน ฉันสูดลมหายใจ แล้วเผลอตอบไปแบบไม่ทันคิด แล้วถ้าฉันจะกล้าล่ะ ฉันไม่เคยเห็นมีนเงียบแบบนั้นมาก่อน ใจฉันแทบจะหลุดออกมาจากอก เธอหมายความว่ายังไง เธอถามเสียงเบา นี่แหละ ถ้าไม่ใช่ตอนนี้ ก็คงไม่มีวันไหนอีกแล้ว มีน ถ้าฉันบอกว่าชอบเธอมาตั้งแต่ม.4 เธอจะว่าฉันแปลกไหม เธอเงียบ แค่ไม่กี่วินาที แต่มันเหมือนทั้งโลกหยุดหายใจ แล้วเธอก็พูดออกมาพร้อมรอยยิ้ม ไม่แปลกหรอก เพราะฉันก็หวังให้เธอพูดแบบนี้มานานแล้ว ฉันแทบไม่อยากเชื่อสิ่งที่ได้ยิน เรามองตากันเงียบๆ แล้วดอกปีบก็ตกลงมาจากต้นแบบในหนังรักเกาหลีเป๊ะ เสียงกริ่งเข้าเรียนดังขึ้น แต่ใครจะสนใจล่ะ ตอนนี้ฉันจับมือคนที่ชอบอยู่ ไปเรียนกันเถอะ มีน อืม แต่ขอจับมือนิดนึงได้ไหม ฉันยื่นมือออกไป เธอกุมไว้แน่น แล้ววันนั้นก็กลายเป็นวันธรรมดาที่กลายเป็นวันสำคัญของชีวิตฉัน วันที่ความลับไม่ใช่ความลับอีกต่อไป และวันที่ Yuri ในนิยายกลายเป็นเรื่องจริงในชีวิตฉันเอง
แค่เธอหันมา
ตอนที่สอง
การที่ฉันกับมีนจับมือกันวันนั้น มันไม่ใช่แค่การสารภาพรัก มันคือการเริ่มต้นอะไรบางอย่างที่ทั้งสวยงามและเปราะบางในเวลาเดียวกัน เราเริ่มนั่งข้างกันในห้อง เรียนด้วยกัน กินข้าวด้วยกัน พูดกันด้วยสายตาโดยไม่ต้องใช้คำพูด บางคนมอง บางคนแซว บางคนเฉยๆ แต่ก็มีบางคนที่ไม่เข้าใจ เธอคบกับมีนจริงเหรอพลอย คำถามจากฝ้ายเพื่อนสนิทของฉันเอง น้ำเสียงของเธอไม่ได้ขำ มันปนกังวล เหมือนห่วง แต่ก็แอบตัดสิน อืม ฉันตอบเบาๆ แต่เราไม่ได้ไปทำอะไรเสียหายนี่นา แต่ผู้ใหญ่บางคนเขาอาจจะไม่คิดแบบนั้นนะพลอย แม่ฉันยังพูดว่าเด็กผู้หญิงที่คบกันมันไม่ปกติเลย ฝ้ายพูดจบก็เม้มปาก เธอคงรู้ตัวว่าพูดแรง มันเหมือนมีบางอย่างจุกในอก ใช่ ฉันเองก็กลัวเหมือนกัน หลายวันผ่านไป มีนเริ่มเงียบลง เธอยิ้มให้น้อยลง ฉันสังเกตได้จากมือที่จับกันอยู่ทุกเช้า มันหลวมกว่าเดิม เหมือนกำลังจะปล่อย มีน เป็นอะไรหรือเปล่า ฉันถามขณะเรานั่งหลังตึกเรียน เธอไม่ตอบทันที มองไปไกลๆ อย่างที่ชอบทำตอนคิดมาก แม่ฉันรู้เรื่องเราแล้ว เสียงเธอเบาและสั่น แม่ไม่โอเคเลยพลอย เขาบอกว่าเรายังเด็ก มันเป็นแค่ความหลงผิด ฉันพยายามกั้นน้ำตา แล้วเธอล่ะ คิดว่าเราหลงผิดหรือเปล่า มีนเงียบอีกครั้ง ไม่รู้ แต่ฉันเหนื่อย เหนื่อยที่ต้องอธิบายให้คนอื่นเข้าใจสิ่งที่เรารู้สึกกันแค่สองคน ความเงียบคราวนี้ไม่ใช่ความสบายใจอีกต่อไป มันเหมือนระเบิดที่ค่อยๆนับถอยหลัง ฉันอยากพูดว่า อย่าทิ้งฉันไปนะ แต่อีกใจหนึ่งก็รู้ดีว่า ถ้ามีนอยากเดินไปก่อน ฉันก็ต้องยอมให้เธอเลือก งั้นถ้าเธออยากพัก เราก็พักได้นะ เสียงฉันสั่น และเบายิ่งกว่าลมหายใจ มีนพยักหน้าเบาๆ ก่อนจะเดินจากไป ทิ้งฉันไว้ตรงนั้นกับคำถามว่า ความรักของเราผิดจริงหรือ
แค่เธอหันมา ตอนที่สาม เมื่อเธอกลับมาในวันที่ฉันไม่ใช่คนเดิม เวลาผ่านไปเร็วจนแทบไม่ทันรู้ตัว ตอนนี้ฉันเรียนอยู่ปีหนึ่งคณะวารสารศาสตร์ในกรุงเทพชีวิตที่เคยหมุนรอบมีนกลายเป็นบทเก่าที่ฉันพับเก็บไว้อย่างระมัดระวัง แต่ไม่ได้ฉีกทิ้ง ฉันไม่ใช่เด็กม.ปลายที่ยืนร้องไห้หลังตึกเรียนอีกแล้ว ตอนนี้ฉันเขียนบทความเรื่องความรักหลากหลายรูปแบบลงเว็บนิสิต ฉันกล้าพูดบนเวทีเสวนาเรื่อง LGBTQ+ โดยไม่กลัวสายตาตัดสิน และที่สำคัญฉันรักตัวเองมากขึ้นแม้จะเคยถูกทิ้ง แต่บางคืน ฉันยังคงคิดถึงมืออุ่นๆคู่นั้น เสียงเรียกชื่อฉันเบาๆตอนเช้า และรอยยิ้มที่เคยเป็นทั้งโลกของฉัน วันนั้นฉันกำลังรอรถไฟฟ้าที่สถานีอโศก ในขณะที่หูฟังเปิดเพลงพรุ่งนี้ค่อยของป๊อปปองกูล พลันสายตาฉันก็เห็นใครบางคนผู้หญิงคนหนึ่ง ผมสั้นระดับไหล่ใส่เสื้อคลุมสีเทาเรียบๆ เธอเงยหน้ามาทางฉัน และฉันก็หยุดหายใจไปชั่วครู่ เซอร์ไพรส์ มีน เธอยิ้ม รอยยิ้มที่ฉันไม่เห็นมาเกือบ3 ปี เหมือนเวลาไม่เคยพาเธอไปไหนเลย Admiring พลอย เธอสวยขึ้นนะ ฉันหัวเราะทั้งดีใจทั้งประหลาดใจทั้งประหม่า แล้วเธอล่ะ หายไปไหนมา
เรียนต่ออังกฤษกลับมาเพิ่ง2 อาทิตย์ เธอตอบเสียงเบา และฉันคิดถึงเธอมากกว่าที่คิดไว้ ใจฉันเต้นแรงแบบที่ไม่รู้สึกมานาน แต่ครั้งนี้ฉันไม่ใช่เด็กคนนั้นอีกแล้ว เธอรู้ไหมมีน ตอนนั้นฉันร้องไห้แทบทุกคืนหลังจากเธอเดินไป เสียงฉันสั่นเล็กน้อย แต่ก็ขอบคุณที่เดินไป เพราะมันทำให้ฉันได้รู้จักตัวเอง มีนพยักหน้า ดวงตาเธอมีประกายเศร้าแบบที่ฉันเคยเห็นตอนลา แต่ตอนนี้มันปนด้วยความกล้าและความจริงใจ พลอย ตอนนั้นฉันยังไม่พร้อม แต่ตอนนี้ถ้าเธอให้โอกาส ฉันอยากเริ่มใหม่อีกครั้ง ฉันนิ่งไปพักหนึ่ง รถไฟฟ้าเข้าจอดพอดี ประตูเปิดออก ผู้คนเดินผ่านไปมา แต่ฉันมองแค่เธอคนเดียว ฉันไม่ใช่คนเดิมแล้วนะมีน ฉันรู้ เธอยิ้ม และฉันอยากรู้จักพลอยคนใหม่ให้มากกว่าเดิม ฉันยิ้มตอบ งั้นไปกินข้าวกันไหม เดี๋ยวค่อยเล่า และในวันนั้นฉันไม่ได้วิ่งไล่เธอ ไม่ต้องรอให้เธอหันมาอีก เพราะครั้งนี้เราเลือกเดินไปด้วยกัน อย่างเท่ากันและเข้าใจกัน